สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภานะครับ หกสี่ เอ่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ตอนนี้ผมอยู่ ผมลงเขาดอยลวกมา มาพ้อด่านตำรวจทางหลวงอีกคือเก่าอยู่ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ มีการตั้งด่านตรวจจับความเร็ว เมื่อวันที่สิบสองผมก็ได้ลงไปทายเทื่อนึงแล้ว อ่า ซึ่งซึ่งประเด็นที่ผม ลงไปตอนนั้นมันเป็น รถรถที่ตำรวจใส่อ่ะบ่ต่อภาษีนะครับ บ่มีป้ายแสดงภาษีอ่ะ อ่าเมื่อนี้ เขาตั้งทุกมื้อก็ว่าได้เนาะผมมายามใดผมก็เห็นนะครับถ้ามาตอนกลางวันนะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิลงไปถ่ายบ่แน่ใจว่ารถสองคันนั้นยังอยู่บ่ ผมสิผมสิเก็บ อ่าภาพให้ให้ทีมงานนักรบด่านเถื่อนนะครับให้ให้ ให้เพิ่นไปแจ้งความดำเนินคดี รถที่บ่ต่อภาษี เนี่ยครับมียังอยู่ครับ บ่แน่ใจว่ามีการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับหรือเปล่า แม่ท้อนะครับตำบลแม่ท้อด่าน ตำรวจทางหลวง ตำรวจทางหลวงตำบลแม่ท้อครับ ลงเขาดอยลวกมาจากแม่สอด จังหวัดตากนะครับหมายเลข ถนนหมายเลข เอ่อหมายเลขสิบสอง เนี่ยผมสิลงไปถ่ายนะผมสิใช้เวลาบ่โดดนะครับผมสิผมสิเอาเนื้อเนื้อ ที่บ่สอบถามหยังดอกมื้อนี้ สิลงไปถ่ายเพราะว่ามื้อนั้นผมได้บอกแล้วว่าให้ให้จับให้แน่รถที่บ่ต่อภาษี นะ เดี๋ยว ใส่รองเท้ากัน แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะวันนี้อ่ะสดๆเลย เอาสั้นๆนะครับวันนี้ เนี่ยรถ รถเอ่อหาหนึ่งศูนย์เก้านะครับรถเก๋ง นี่การตรวจจับประชาชนนะครับตั้งกล้องเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายเอา ห่างออกจากด้านไปนี่ อ่า ประมาณจาก ห้าร้อยเมตรนะครับมีกล้องตั้งอยู่ นะ ไม่แน่ใจมีการปรับอยู่ ที่ตรงนี้บ่ ครับรถคันนี้นะผมมีป้ายภาษีนะครับ ตรงนี้นะครับ พี่ คันนี้ยังไม่ได้ต่อภาษีเลยเหรอ
ไปตลอไปตลอ
ฮะ
ไปหาข้อมูลที่ตลอ
เอ้า มันรถคันนี้ใช้อยู่ตรงนี้ผมก็ต้องถามตรงนี้เนี่ย ใช่ไหม พี่โดนความเร็วเหรอ่ะ
ใช่
ไอ้เขาเขาปรับตรงนี้ไหม
ไม่สั่ง
ฮะ ไอ้สั่งใช่ไหม พี่ใครเป็นหัวหน้าด่านนะพี่เหรอพี่หมวดพี่หมวดเหรอ
คนไหนครับเนี่ย
นี่นี่ พี่รถพี่ไม่ไม่เสียภาษีอ่ะพี่มาตั้งจับประชาชนอย่างเงี้ยพี่ มันยังไงอ่ะ นะฝาก ฝากทีมงานด้วยนะครับ ตั้งแทบทุกวันนะครับ และตรงนี้รู้สึกว่ามันจะทับซ้อนกับด่านภาคหกนะครับ ห่างออกไปประมาณสักสองกิโลได้ไหมพี่ ด่านภาคหกตรงเนี้ย
น่าจะใกล้เคียงเลย
เออสองกิโลนะ พี่มาจากไหนแม่สอดอ่ะ
มาไม่สอด
อ่า จริงๆแล้วใบสั่งความเร็ว ออกออกแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องอะครับ
จะได้พี่
พี่พี่ผมขอถ่ายได้ไหมขออนุญาตได้ไหม
ได้
ฮะ ขอบคุณมากพี่ ยังไงฮะติดผิดข้างเลยไง ฮะ อะไรฮะ ยังไงพี่พูดพูดได้พูดได้ ฮะ อะไรครับ ผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจพี่อ่ะ
ผมมาประจำไม่เข้าใจครับ
ฮะ
ไม่เข้าใจครับ
<laughs>
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
พี่พี่ขอดูวอลพี่หน่อยดิ ฮะ
ยังไงผมทำงานอยู่เดี๋ยวมา
ใช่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 ผมผมขอดูนิดนึงผมไม่รบกวน
ผมทำงานผมก็อะไร
เนาะ
ก็ร้อนก็แย่แล้ว
<laughs> นี่นะครับ ผมผมจะถ่ายเพื่อเก็บหลักฐานครั้งนี้นะครับ นี่นะ ผมจะรบกวนให้ทีมงาน นักรบด่านเถื่อนแจ้งความให้ผมทีนะ นี่เป็นด่านของ ของตำรวจทางหลวงแม่ท้อนะครับ นะ ตั้งด่านตรวจจับประชาชนแต่ตัวเอง ใช้รถไม่ถูกกฎหมายนะครับ มันมีอีกคันหนึ่งนะครับของเอ่อเป็น รถกระบะนาวาร่านะครับ ผมมองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับมันแดดแรง นี่นะ รถลงเขามานะครับ เป็นป้อมทางหลวงแม่ท้อนะครับ นะไม่รู้ตรวจจับรถ รถประเภทไหนมั่ง มีการออกใบสั่งเขียนมือครับ ออกใบสั่งเขียนมือนะครับตรวจจับความเร็วนะครับ เอ้รถรถคันข้างในรู้สึกว่าไม่มีป้ายภาษีเหมือนกันนะฮะ พี่ป้ายภาษีไปไหนพี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดกุมภาหกอะไรเนี่ย อ่า อ่ะผมเก็บข้อมูลแค่นี้พอนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากทีมงาน นักรบด่านเถื่อนด้วยครับ ผมต้องการให้แจ้งความ ดำเนินคดี กับตำรวจทางหลวงชุดนี้ครับ ผมถ่ายวอให้ด้วยแล้วก็ ถ่ายรถคัน ห้าหนึ่งศูนย์เก้าที่ไม่ติดแผ่นป้ายแสดงภาษีนะครับ แล้ว มันมีนาวาร่าอีกคันหนึ่งที่ผม ที่ผมลงคลิปไปเมื่อวันที่สิบสองนะครับ ไม่ติด ไม่มีป้ายแสดงภาษีเหมือนกัน นะ ด่านตรงเนี้ยมันจะทับซ้อนกับด่านด่านภาคหกนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปถึงตรงตรงด่านภาคหกนะครับ ด่านตรงนั้นเป็นด่านถาวรนะ แล้วบนเขาเนี่ยทางที่จะไปแม่สอดเนี่ยครับ ระยะทาง เจ็ดสิบกิโลอะครับ มีทั้งหมดอยู่เดี๋ยวนะผมจะนับให้ดู หนึ่งถ้านับจากเริ่มจากด่านภาคหก ก็หนึ่งด่านภาคหก สองด่านทางหลวงตรงนี้ สาม ด่านแม่ละเมาอะครับแม่ละเมาแต่เขาตั้งไว้แต่ผมไม่เคยเห็นตำรวจมามาเรียกตรวจนะครับตั้งไว้อุปกรณ์ตั้งไว้เฉยๆ แล้วก็เถิบไปนู่นไปทางแม่สอดอีก ก็จะเป็นด่านความมั่นคง ชื่อด่านห้วยยะอุ ห้วยยะอุแล้วก็ด่านสุดท้ายตอนลงเขาก่อนจะถึงแม่สอดนะครับจะเป็นด่านห้วยหินฝน ด่านสองด่านนี้จะเป็นด่าน ที่เขาตั้งแบบ บูรณาการกับกับหน่วยงานอื่นๆนะครับมี จะมีทั้งทหาร มีทั้ง ฝ่ายปกครองแล้วก็มีทั้งศุลกากรอะไรต่างๆนะครับที่ตั้งอยู่ อันนั้นคือด่านถาวร ไอ้ด่านด่านความมั่นคง เดี๋ยวห่างออกไปนี่ประมาณสัก ไม่น่าถึงสองกิโลอะครับหรือหรือประมาณสองกิโลอะผมให้สองกิโลแหละ จะเป็นด่านของภาคหก ด่านภูธรภาคหกอะครับ ตรงนี้เขาจะตั้งบูรณาการกับกับน่าจะเป็น เอ่อตำรวจตชดอะครับผมเห็นมีมีตชดมาร่วมด้วย นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปถึงด่านตรงนี้แล้วผมจะ ผมจะหยุดการไลฟ์สด ครับจะให้จะให้เห็นว่ามันมันอยู่ใกล้กันแค่นิดเดียวเอง นะ พื้นที่บนเขานะครับพื้นที่บนเขาที่ กรมการขนส่งจังหวัดตากประกาศเป็น พื้นที่ควบคุมนะครับพื้นพื้นที่ควบคุมความเร็วพิเศษ ตรงดอยลวก เพราะตรงนี้มันจะมีอุบัติเหตุบ่อย เขาจะกำหนดควบคุมตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับขาลงเขามา ให้รถบรรทุกวิ่งได้ไม่เกิน ไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะครับ ผมเคยโดนจับมาแล้วตรงนั้นสองสองที คือเขาจะตรวจจับจากสัญญาณ จี พี เอส ของของกรมการขนส่งที่ติดที่ติดตั้งอยู่กับตัวรถนี่นะครับ มันจะ จะจะตรวจจับจากสัญญาณตัวนี้ แล้วทีนี้พอหลุดจากเขตพื้นที่ตรงควบคุมพิเศษของขนส่งแล้ว เถิบมาอีกหน่อยนึงเนี่ยประมาณ สองถึงสาม กิโลเนี่ย หรือไม่ถึงไม่ถึง สองถึงสาม กิโล ตอนนี้กิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ กิโลเมตรที่เจ็ดสิบห้าผมวิ่งมาเมื่อกี้ก็ประมาณ กิโลหนึ่งก็ประมาณสามกิโลอ่ะ สามกิโลก็จะเป็นด่านตำรวจทางหลวงแม่ท้อนี้จับความเร็วเหมือนกันตั้งกล้อง ออกใบสั่งเขียนมือ ตรวจจับ ตรวจจับด้วยเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ออกใบสั่งแบบเขียนมือ นะเมื่อกี้ผมขออนุญาตถ่าย ถ่ายใบสั่งพี่คนเมื่อกี้ไว้อยู่ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่า ตรงนี้เป็นเขตเอ่อเขต เขตรับผิดชอบของสภ.แม่แม่ท้อนะครับแม่ท้อนี่น่าน่าเป็นตำบลนะ ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ เนี่ยอีกหน่อยนี่ก็เป็นด่านด่านของภูธรภาคหกนะครับ แต่ตรงนี้เขาจะตรวจ เขาจะตรวจพวก อาชญากรรมพวกอะไรพวกนั้นนะครับเขาไม่เขาไม่ได้ตรวจ จราจร ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับพี่วรรณาพี่ พี่จิตตินะผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แดดจ้ามาก เนี่ยครับข้างหน้าผมมันเป็นด่านด่านภาคหกนะครับ เนี่ยห่างกันแค่ไม่กี่กิโลอะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นด่านถาวรนะครับ อ่าชุดเขียวๆเนี่ยน่าจะเป็นตชดหรือเปล่าไม่รู้นะใช่ไหม นั่นเป็นตชดครับ ไม่แน่ใจนะ ตำรวจตชดชุดเขาเป็นไงอ่ะ อ่าในด่าน ในด่านทางหลวงเมื่อกี้ ป้าย ป้ายหัวหน้าด่าน จะเป็นยศร้อยตำรวจเอกนะครับแต่ว่า คนที่อยู่ในด่านที่เป็นหัวหน้าเสื้อกั๊กที่เขาเขียนว่าหัวหน้าด่านอะไรเนี่ย ยศแค่ร้อยตำรวจโทนะครับก็แสดงว่าป้ายไม่ตรงกับกับผู้ควบคุมจริงๆนะครับ อ่าผม ผมให้เห็นภาพแค่นี้พอเนาะ เก็บภาพให้ทีมนักรบดำนักรบด่านเถื่อนนะครับ รบกวนให้แจ้งความให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผม จะไปเป็นพยานให้ก็ได้ อ่าผมขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ